สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับช่องบริษัทเดโอกันอีกเช่นเคยนะครับที่ไม่เห็นนานว่าไปถ่าย TikTok มันนานมากแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรูบิกลูกใหม่ล่าสุดของทางแกนชื่อว่า มีทางใหม่ครับมันคือรูบิกแกนสองสามศูนย์อันนี้ผมก็จะซื้อมาว่า เพิ่งตัดสินใจครับแล้วเพิ่งจะมีตังค์ซื้อด้วยเพราะว่าตอนแรกไม่ค่อยอยากได้มากเลยเพิ่งจะหาราคาที่ถูกมา ลูกนี้ครับผมรอคอยมาหลายวันมากเลยครับลูกนี้สขอพี่เกมจากร้าน คิว คิว มากๆแล้วผมได้ซื้อจากร้าน คิว คิว ของร้านพี่เกมได้เลยครับเดี๋ยวมาแกะกันเลย ที่แกะได้หลายคนจะเฮ้ยดึงกระดาษดึงแกะแกะยังไงเดี๋ยวมันต้องแบบถ้าเกิดมันจะเก่าๆสามารถเก็บกล่องไม่ได้ก็คือมันนะก็จะมี นี่ก็จะมีปลายครับ ให้เรายัดออกมาครับดึงเหมือนดึงขนมครับ เย็บนี่นะครับ แล้วก็จะมีแบรนด์อะไรมาให้เรานะครับอันนี้เป็นพวงกุญแจติดอยู่กับกระดาษของทางแกนนะครับ ไม่ใช่เราคนเดียวเลย แกนนะครับและนี่ก็คือรูบิกแกนจิ๋วครับเดี๋ยวเราบิดกัน อันนี้นะครับจุดไลท์ที่ผมชอบเพราะเป็นพวงกุญแจนะครับนี่ครับที่ให้พวงกุญแจ อันนี้เขาจะไม่ใส่มาให้ ไฮไลท์เด็ดๆเลยคือมันเป็นสัญลักษณ์แกนครับซึ่งถ้าเอาให้ไปโรงเรียนอะผมคิดว่าเพื่อนน่าจะชอบมั้ง นะครับเดี๋ยวเรามาลองบิดให้ดูรุ่นนี้มันขนาดแค่สามเซนเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่รู้แล้วว่าอยู่ในหลักสามเซนนะครับเดี๋ยวมาลองบิดกัน เราตรงนี้ครับไม่มีแม่เหล็กแต่บิดเลื่อนมากๆเลยครับสำหรับแกนสามสามศูนย์ตัวนี้ครับ โอ้โห บิดเลื่อนจนหลุดมือ เดี๋ยวผมก็จะมาลองสูตรให้ดูเลย สูตรรูบิกจะเล่นได้หลายอย่างครับเดี๋ยวมาลองสูตรเลย สูตรนี้ง่ายมาก แล้วเราลองกัน เดี๋ยวมาลองสูตรบินนี่ แต่ลูกนี้ผมคิดว่า ตรงไฮไลท์เด็ดๆที่ผมชอบสำหรับ ตรงนี้ให้ดูรายละเอียดตรงนี้ ให้ดูครับ นี่ ตรงนี้ที่ผมชอบคือมันเหมือนแกนสาม ห้าหกไอสามกับแกนสามหกไอคาที่ต่อกับแอปอะ จะไปดูเลย เลยดูใกล้ๆนะครับ ทางแกนนะครับเนี่ยสวยมาก แล้วเดี๋ยวจะให้ดูพวงกุญแจนะให้ดูใกล้ๆแบบโฟกัสนะครับ เนี่ยโฟกัสสวยมากนะ โอเคผมก็ต้องขอเก็บแล้วก็ขอตัวลาเดี๋ยวผมสอนวิธีเก็บสุดท้ายแล้วก็จบนะครับ วิธีเก็บนะครับก็ให้เรานะอันนี้รับเอาตัวสัญญาแกนใส่ไปไปตัวลูกเลยลูก แล้วก็อันนี้ครับบิดอย่างนี้ครับผมจะเก็บไว้ครับ เราเอาไปโรงเรียนเอาไปทั้งอย่างเงี้ย มันจะได้ไปอวดเพื่อนแบบเฮ้ยผมเพิ่งซื้อมาใหม่ล่าสุดเอฟ โอเคครับอันดับสุดท้ายครับ ที่จะปิดกล่องแค่ปิดอย่างนี้ครับ กดครับกดปึ๊บให้กล่องมันมีลักษณะปิดได้ แค่นี้ก็จบแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ได้ให้ครบหนึ่งแสน sub เพื่อจะได้โล่กระจกเอ้ยโล่เย็นมาครับถ้าเกิดผมมีทั้งโล่เย็นทั้งโล่ทองเนี่ยผมก็จะ มี คิว แอนด์ เอ ให้ทุกคนด้วยนะครับผมต้องขอตัวลาแล้วนะครับขอกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ